โอ้โห มารีวิวตัวที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะจ๊ะ โอ้โห คุณย่าแมรี่ ดิฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะที่เออ ไม่ได้เล่นคุณท่านในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอัศวิน ราตรีหรือน้องสม น้องสม สม สมปอง
สมอง
สมหมอง ใช่ สมหมอง ใช่ขอบคุณมาก วันนี้เราจะมารีวิวน้องสมหมองนะจ๊ะ เมื่อกี้เออปรับแสงใช่ไม่มีอะไรหรอกมันมืดอ่ะอืมหน้าจอมันหน้าจอมันมืดไม่ไม่มีอะไรหรอกโอเคจ้ะ งั้นก็เออเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเออ ไปเริ่มกันเลยอ๋อกินสเต็กก่อน
เอาสเต็กก็ได้แหละ ไอ้แกไม่จะไป
โอ้ยอีหมาเวนอย่าเพิ่งพูดมากไปเอาสเต็กมาให้กูแดกเร็ว
ก็ได้โอ้ยสเต็กอยู่ได้
ว้ายตายแล้วอีหมาโรคจิตมาว่างอะไรแถวนี้เอาไป
เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จ
ไป
เอียละรอรอ
ทีมงานทีมงานหมาอ้วก
เสร็จสักที
เออ เออ มาแล้ว เออ อาทิตย์จะป้องไปอีกหนึ่งทีเอาเปิดเข้าแมปมาที่เรียบร้อยกับแมป โรงงานผลิตอาวุธโอเค เปิดมาปอกแป๊กก็ตอกไม่ทาแล้วเดินหลอกมาฝั่งนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเดินหลอกทำไมนะ แต่แต่แต่ว่าก็ช่างมันเถอะอะ ไป เดินกลับไปที่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามที่ที่เราหลอกเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าหลอกทำไมนะโอเคไปกันไปต้องมีสักคนแหละที่มันมาเกิดตรงสามไม้อะแต่แต่จะเรียกเป็นสามไม้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาเออสองไม้ใช่สองไม้เขามาอีกไม้ออกอะเออ
จะว่า เอ้ยไอ้เขาเอฟ เคโอ้ยไอ้เขา เอฟ เคได้เยอะเอ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยต้นเกมก็มา เอเอฟเคแบบนี้ไม่ดีเออ
เจ็บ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 พับไม้ใส่เอ้ย
ฮะ
อีนี่มันใช่โป
อุ้ย ฮะเมื่อกี้ไม่โดนพับไม้ด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยทำไมเราดวงดีจังเลยวันนี้
ไอ้พับไม้ใส่แล้วมันไม่โดนสตาร์มันใช่โป เฮ้ยโอเคจะอุ้มกันแล้ว
ถือว่าเป็นโชคดีโชคดีของเราโชคดีสองรอบโชคดีสามรอบอันนั้นเก้าอี้ไปเลยละกันนะจ๊ะนักโทษมาเล่นต้นแง่งเลย
ไอ้พวกใส่โปไอ้ควายปล่อยไอ้ลงเฮ้ยไม่ใช่ลงตัวเก้าอี้บักควายนี่
เล่นพันอ่ะพูดใหม่
เฮ้ยลองแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อีมะเร็งใช่มันคือมะเร็งยังไงล่ะเอ่อมีมีอ่ามีบางคนได้กล่าวไว้ว่าฮีคือมะเร็ง
เฮ้ย ทุกคนอีนี่มันก๊อป
ระบุชื่อไม่ได้
มันก๊อปช่องอื่น
เฮียก็คนอื่นโอเคค่ะ
ว่ะช่องอื่นทำไมวะ
เดินไปต่อเลยเดินไปด้วยความมั่นไหนเมื่อกี้ใครมาทำอะไรช็อต
ว้ายไอ้สิปิ้งมาไอ้ไอ้
โอ้ ปอกแป๊ก
ไอ้ว่าเป็นตัวปังจะมาตีกูทำไม
ปอกแป๊กลูกหนูจุกได้ไม่เท่าไหร่หรอกมีคนไปช่วยนักโทษแล้วแต่ไม่เป็นไรเราปอกแป๊กมาปอกแป๊กก่อนเงี้ยนะเพราะชีวิ่งอืมชีวิ่งฮะ
เฮ้ยอย่ามาไอ้ว้ายแล้วก็ ว้ายวิ่งมาใส่วิ่งมาใส่พวกแบบนี้ไม่ไร
ชีวิ่งช้าแล้วก็ปั่นไวเดี๋ยวปอกแป๊ก
ไม่ พับไม่ใช่พับไม่ใช่ไม่
ฮะ ปอกแป๊กลูกเออ
พับไม่พับไม่
คือเมื่อกี้เราเสียบิงฟรีเพราะน้อนเลยนะ
ชิบไปจังโอ้โห ถ้าปัดโอ้โหก็สิก็สิก็สิ
ไม่น่าเชื่อมาก่อนอ่ะไม่เป็นไรก็ไม่ได้แตะไอเดนนานแล้วน้องก็ต้องเข้าใจตัวเองซะบ้างแลกสปีดไปตบหน้าน้องเลยไม่โดนไม่รู้จะว่ายังไงแล
ก็มาก็มาก็มา ครั้งนี้ตบ ต้องตบ
้วให้โดนแล้วล่ะเนาะโอเคเสียไปอีกหนึ่งแผลไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยตอนตั้งใจจะตีมันก็ตีไม่โดนพอคิดว่าตีไม่โดนแน่ๆก็จะตีโดนเป็นเรื่องปกติ
มันดักไหมมันดักไหม ว้ายเจ็บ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 โอ้ไม่ชอบเลยเจ็บปะนะ โอ้ย โอ้ยเจ็บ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  ไปไป โอ้ยเฮลมี
และธรรมชาติมากออกไปข้างหน้าต่างไปแล้วไม่เป็นไรพุ่งไปตามเลยสิคะเท้าราบูตองก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
เออ ไปเลยลูก
สมหมองตบมาเลย เอามาเลยลูก เดินเข้าไปใกล้เลย เอาเลย เออไม่โดนเอาไม่เป็นไรอุ้ยเกือบโดนพับไม้ใส่วันนี้เราดี
ยังจะ
เอาวันนี้เราดวงดีมากเลยอ้าตายแล้วอะไรเนี่ยใช้ผู้มีโชคลักกี้กันทำไมมันต้องมีเว้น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 
โอ้ อ้ายอ้ายมาช่วย อ้ายมาช่วยน้องได้โอ้ยอ้ายเจ้าเป็นคนที่มีจิตใจด
เออช่างมันเถอะป่ะจะว่าไปนะลักกี้
ี อาริกาโตอ้ายหลายๆเด้
คือคือใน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 มือของเธอน่ะมัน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 คือปืนใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพับไม้เสร็จอ้าวไม่ได้พับไม้เสร็จเราจะยิงปืนใส่เรา
อ
โดนไปหนึ่ง อี อ้าวอ้าวหน้าหน้าหน้าด้านด้านแบบนี้ก็เธอเลิกไปอีกหนึ่ง อี เอ สิจ๊ะก็คือก่อนหน้านี้ใช้ปืนมั่วๆไปอีกหนึ่งดอกแล้วก็มาฮิวเพื่อนแบบมั่วๆไปอีกหนึ่งดอก
เสียปืนบวก
กับ Terror Shock โอเค เป็นเอ่ออะไรที่แบบ perfect มาก วันนี้ แบบเนาะคือแบบเราดวงดีอะเนาะ โอเค อาใช้ผู้มีโชคมาเลยนะจ๊ะ เรามานั่งด้วยกันเถอะอุ้ยแต่ว่าหูขึ้นนะเนี่ย ใครจะมาช่วยรับเปล่าเอามาเลยชายผู้มีโชคลักกี้อ่ามีคนไปช่วยแล้วใครเนี่ย
เอา โอ้ยช่วยคนแล้วครับ
เห็นขาวๆงั้นน่าอ่ะถ้าจะให้เดาน่าจะนอร์แมนนะจ๊ะ
เออ ทุกคนจงใจดีไว้นะ ผมจะปกป้องทุกคนเอง
นอร์แมนรู้อู้นอร์แมนจริงด้วยมา
ทุกคนหนีไปเลยนะ
แบบนี้ก็โดนตบไปสิจะโดน
เออไม่นะ
ตบไปอีกหนึ่งอี
ไม่ป๊อกแป๊ก
เอ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็โดนตบไปเหมือนกันอันนั้นก็ไปเลย
ไม่ป๊อกแป๊ก ไม่นะ ใช้คมมาก
พอดีแบบว่าคนมันโหดเกินไปอันนะ
ผมต้องหนีไปก่อนนะฮะ ลาก่อนนะทุกคนผมขอโทษผมไม่
อ่ะโอเคค่ะ สาวตาบอดยิงตาอะไรเหมือนเหมือนจำชื่อมันไม่ได้อันช่างมันเถอะสาวตาบอดยิงสาวตาบอดเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรหน้าด้านหน้าด้านด้านอย่างนี้เลยเหรอคะ แต่จะว่าไปนะช่างแต่งศพมันไปไหน เออจริง เออเราไม่ได้สังเกตว่าหลุม
กูจะนั่งเงียบๆปอเปี๊ยะเสียใจปอเปี๊ยะนั่งเงียบๆดีกว่า
เออเราไม่ได้ดูแล้วว่าหลุมมันอยู่ไหน วางวางวางไว้ก่อนวางนักโทษไว้ก่อนไม่ต้องวางสิเนาะหลุมไม่เปิดสิเครื่องอยู่เลยอ่าโอเคเราก็อุตส่าห์โชว์โง่โอเคปะนั่งไปเลย ปาร์ตี้ห้องวีแล้วหนึ่ง
โอเค
จ้าตอนนี้ปาร์ตี้ห้องวีเนาะพวกเซอร์เซอร์แต่จะว่าไปช่างแต่งศพมันไปอยู่ตรงไหนอาตาบอดไปแล้วหนึ่งและแล้ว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 ช่างแต่งศพไปอยู่ตรงไหนหรอฮัลโหลน้องข้าวลูกดูเครื่องก่อนแแต่หูขึ้นนะอิจฉาจังเลยเนี่ยพวกมี
อิช
skin collab เนี่ยอยากได้บุ้งอ่ะ
ทีมงานออกให้หน่อยออก skin ให้หน่อยได้ไหมอะ skin collab เหอะ
skin collab อะไรเงี้ย
งำงำงำ
เห็นได้ยินข่าวมานะว่าจะมี collab กับเรื่อง ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวจะ spoil คลิปต่อไป
อันนี้ไม่ได้เรียกว่า spoil เหรอ
ไม่ได้ spoil ใหญ่หอยกระตุกกระตุกไม่เป็นไรแต่จะว่าไปมันมันอยู่ไหน ฮะทุกคนตายไปหมดอ๋อ
ผมยอมแพ้มันตีผมเลย
สวัสดีจ้าอุ้ยยอมแพ้เหรอลูก
ผมไม่เหลือเลยแล้ว เพื่อนผมก็ไม่เหลือแล้ว
อุ้ย ทำอะไรโอ้โหน้องแม
ผมไม่เหลือแล้ว
นไม่อยากปีนแต่เราอัดคลิปอยู่อ่ะคือต้องเก็บสีไง
กล่องนมศพ และ หลายๆอย่างอื่นๆผมก็ไม่เหลือแล้ว ผมขอยอมแพ้ฮะตีผมเลย
เราอัดคลิปเรามารีวิวอ่ะ ขอโทษนะลูกอ่ะ
ผมต้องกดยอมแพ้
เดี๋ยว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 พาไปนั่งเก้าอี้นุ่มๆนะปั๊บปั๊บปั๊บไปกับไปด้วยกันไปด้วยกันเถอะมามา
ผมจะกดแล้วนะฮะ บ๊ายบาย เออ เออฟองน้ำแตก อู้อู้
ปั๊บปั๊บอ่ะ
อู้
ยยอมแพ้ไปแล้วเหรอ เออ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 เป็นว่าตอนนี้เก็บสี่แล้วกันนะไม่ใช่แต่งศพแม่ขอโทษ
จะรักกว่าอ้วจะเลยวะ
รู้สึกผิดอะ รู้สึกผิดนะ
เป็นทรงแบบนี้นะพวกเฮาเนี่ย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เก็บสี่ได้
อ่าเสียงแตก
อะกดไลค์ให้ตาบอดขนาดเป็นตาบอดยังจุกได้
ไอ้บอกไปแล้วไอ้บอกไปแล้วไงไอ้สิบ่อยาก
นาน มากถ้าจุกได้นานสุดก็น่าจะตาบอดแล้วเนาะใช่ทั้งตาเนี่ยตาบอดเนี่ยตาอีอีสาวตาบอดที่สาวตาบอดนี่มัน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 จุกยาวเลยแหละไปเขาเรียกว่าอะไรนะสาวตาบอด
ไอ้หมาอ้วกโว้ย
ไม่ได้เรียกชื่อมันตั้งนานไม่ได้เล่นมันตั้งนานเนาะอุ๊ยบงบางอาจจะมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ
นั่นไงแม่งสปอยอีกแล้ว
ปิดคลิป เฮ้ยเฮ้ยปิดคลิป
ปิดเลยเหรอแพ่
ปิดคลิปเว้ยปิดคลิป
เออได้ได้ได้
เออเออใช่ใช่ปิดปิดตรงนั้นปิดตรงนั้น
ตรงนี้ใช่ไหมพี่ตรงนี้เนาะ
ไปเร็วเร็วเร็ว
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะไอพวกตูดหมึก
ปิดแล้วนะ
ว้าย